อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
ยะมัมมะโคตังภะคะวันตังสรณังคตา อุดิสะปปจิตาโยโนภควาสทา ยัสจมยังภควะโตธัมมังโรเจมะ เอเตหิสการเรหิตังภควันตังสสะธัมมังสสาวกสังฆังอภิปูชยามะ หันทันดานิมยันตังภควันตังวาจายะอภิทุตุงปุปภาคนมะการังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังบุทธาภิทุติงกโรมะเส
โย โส ตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเดวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปจังสเดวมนุสังสยังอภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเทกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า
อันธมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันนิธิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังติรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า
อันธมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะดิดัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินโย เป็นสมควรรับทักษิณาทาน อัญชริกรณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตามหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเกล้า
อันธมยังรัตนัตยปนามกาทายโย เจวสังเวขวัตถุปริดีปะกะปาทัญจะพนามเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ โยจันตสุทธมรยานโรจโน พระองค์ใด มีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสปาภูปกิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาป และอุปกิเลสของโลก วันดามิพุทธังอามาดเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมะกปากามตะเพนะปินโก จำแนกประเภทคือ มรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจัตตัตถดีปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันดามิธัมมังอหมาดเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาปยติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยนิทัสสันโตสุขตานุโมทโก เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลปะหิโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันดามิสังฆังอามาดเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเทวเมกันตพิปูชนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังคตัง ปุญญังมายายังมมัสสะบุปัตตวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา บุญในที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งปวง จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปัสสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโมทกามีสุขตัปปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังญาณามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อปิเยหิสัพโยโกทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโกทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามปิช่างนาลปฏิตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยาที่ดัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง อารามาโนโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังบหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภากาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี บาหุลาปวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ส่วนมากย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย มีการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เทมยัง โอทินามหะ พวกเราทั้งหลาย เป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด ชรามรเนนะ โดยความแก่และความตาย โสเกหิปริเทเวหิดุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ดุโคตินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเราแล้ว ดุขปเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อเปวนามิมัสสะเกวลสะดุขขันตัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ธรรมชะไหน การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้
จีระ
ปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลาย ผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระภิกษุสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนสิกโรมะ อนุปฏิปัชฌามะ จากทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวะสะดุขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด จีระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลาย อุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาอาการสมาอนาการิยังปปจิตา เป็นผู้มีศรัทธา ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควติพระมจริยังจรามะ ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขุนังสิกขาสายีวสมาปนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพรหมจริยัง อิมัสสะเกวลัสสะดุขขันธัสสะอันตกิริยายสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
หันธมยังอภินหะปัจเจเวคณะปาทังพนามเส
ยาราธัมโมมิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ มยาธิธัมโมมิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา บยาธิงอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเพหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันทุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะดายาโดภวิสามิ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตบัง เราทั้งหลาย พึงพิจารณาเนืองเนืองอย่างนี้แล